สวัสดีครับ ถ้าหากพูดถึงนักแสดงหญิงจีนรุ่น สามสิบ อัพ ที่โดดเด่นทั้งงานแสดงและความสวยความปัง หนึ่งในนั้นก็จะขาดชื่อของหลิวซือซือไปไม่ได้เลยนะครับ วัย สามสิบห้า ปี โดยหลิวซือซือก็เป็นนักแสดงรุ่นเดียวกันกับหยางมี่ ถังเยียน หลิวอี้เฟยเป็นต้นนะครับ ที่เข้าวงการบันเทิงจีนมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกันและก็มีผลงานโดดเด่นมาตั้งแต่ช่วงเข้าวงการแรกๆเลยนะครับ โดยผลงานเรื่องแรกของหลิวซือซือ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กับซีรีส์เรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารภาคสามของปี สองพันเก้า นั่นเอง ที่มีหูเกอและหัวจิ้นหัวร่วมแสดงด้วย หลังจากนั้นหลิวซือซือก็มีผลงานการแสดงมากมายหลายเรื่องเข้ามานะครับ เรียกได้ว่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหญิงจีนที่อยู่แถวหน้าวงการบันเทิงจีนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากหลิวซือซือปล่อยผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดกับซีรีส์เรื่อง My Best Friend Story ลงจอไปเมื่อ สองพันยี่สิบ ก็ไม่มีซีรีส์จีนเรื่องใหม่ออกมาอีกเลยนะครับ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ ก็มีข่าวดีให้แฟนคลับได้ดีใจกันอีกครั้งนะครับเพราะหลิวซือซือคัมแบ็กซีรีส์จีนแนวย้อนยุคอีกครั้งในรอบ ห้า ปีเลยทีเดียว และก็เป็นการหวนคืนจอแล้วอีกครั้งในรอบ สอง ปี กับเรื่อง AJourneyToLove ซึ่งก็ได้พระเอกนักร้องนักแสดงรุ่นน้องอย่างหลิวหวีหนิง ที่เคยฝากฝีมือการแสดงมาแล้วในเรื่องคนเดือดเลือดร้อนของปี สองพันสิบเก้า ปริศนาลับขั้วสุดท้ายปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เรื่องสตรีหาญช้างเกอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นนะครับ ร่วมด้วยทัพนักแสดงอีกมากมายหลายคน ที่จะมาทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีสีสันและน่าดูขึ้นไปอีกนะครับ หลิวซือซือก็ยังได้เปิดเผยกับผลงานการแสดงชุดใหม่อย่าง AJourneyToLove ด้วยว่าเธอเข้าร่วมแคสติ้งและมีบุคลิกหน้าตาที่เหมาะกับตัวละครและเรื่องราวของนางเอกในเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็มีความแข็งแกร่งเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งภายนอกแต่มีจิตใจที่อ่อนโยนภายใน และชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระ ทั้งนี้ซีรีส์จีนเรื่อง AJourneyToLove นี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปนอกจากรายชื่อนักแสดงและโปสเตอร์ที่ประกาศเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ยังมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ บรรดาคอซีรีส์จีนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ